สำหรับคุณลักษณะและทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในยุค New Normal หลังการประกาศให้ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ก็ประกอบไปด้วย หนึ่ง มีความเป็นผู้นำตามสถานการณ์เพื่อให้ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษา สอง เป็นผู้ที่พร้อมดูแลช่วยเหลือ สนับสนุน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน สาม มีความพร้อมในการเข้าถึงการเรียนของผู้เรียน และผู้ปกครองเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สี่ ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง หก มีความกล้าตัดสินใจนโยบายต่างๆ บนพื้นฐานของการสำรวจความต้องการ เจ็ด การเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับแนวนโยบายและบริบทของสถานศึกษา แปด ต้องอำนวยการให้ครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองทุกคน สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้ในทุกรูปแบบ เก้า ต้องเข้าใจในสภาพและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น และแก้ปัญหาด้วยความรอบคอบ สิบ ต้องเน้นการปฏิบัติภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และ สิบเอ็ด ต้องให้กำลังใจครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครองทุกคน คุณลักษณะด้านภาวะผู้นำ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ควรมีความสามารถในการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง สอง มีความสามารถในการวินิจฉัยสั่งงาน และมอบหมายงานให้ผู้อื่นปฏิบัติได้อย่างรวดเร็ว สาม มีความสามารถในการให้คำแนะนำการแก้ปัญหาบริหารงานโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการมีภาวะผู้นำสูงสุด จะส่งผลต่อการบริหารการจัดการให้หน่วยงานดำเนินการไปสู่เป้าหมาย สี่ มีความสามารถในการแก้ปัญหา คุณลักษณะด้านการทำงานของผู้บริหาร ผู้บริหารต้องมีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอด เพื่อประกอบการวางแผน การตัดสินใจสั่งการและแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง มีความรอบรู้ ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลา และมีความแม่นยำในกฎระเบียบของทางราชการบางครั้ง ผู้บริหารที่ดี ต้องมีความกล้า กล้าตัดสินใจ ประเมินสถานการณ์ว่าโรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนอย่างไร ในรูปแบบไหน เช่น การเรียนแบบ onsite on air ออนไลน์ เป็นต้น เป็นนักประสานสามารถประสานความร่วมมือระหว่างวัด โรงเรียน มหาวิทยาลัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ คุณลักษณะด้านบุคลิกภาพของผู้บริหาร ผู้บริหารควรมีบุคลิกภาพที่ดี โดยเฉพาะความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ดี มีความเชื่อมั่นในตนเอง แต่งกายสุภาพ เรียบร้อย เหมาะสมตามรูปแบบวัฒนธรรมและค่านิยม ทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในยุค New Normal หลังการประกาศให้ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น ทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในยุค New Normal ต้องประกอบไปด้วย ทักษะทางด้านเทคโนโลยีและการใช้ดิจิทัล ทักษะการสื่อสาร และทักษะการจัดการองค์การ รวมถึงทักษะการวิเคราะห์และการคิดสร้างสรรค์ และทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ สรุปคุณลักษณะและทักษะของผู้บริหารสถานศึกษาในยุค New Normal หลังการประกาศให้ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่น สรุปได้ว่า ด้านคุณลักษณะผู้บริหารสถานศึกษา จะต้องมีภาวะความเป็นผู้นำ สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในการบริหารงานในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการมีภาวะผู้นำสูงจะส่งผลต่อการบริหาร จัดการให้หน่วยงานดำเนินการไปสู่เป้าหมาย มีความรอบรู้ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลา มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลา เพื่อประกอบการตัดสินใจในการวางแผนการทำงาน นอกจากนี้ ผู้บริหารสถานศึกษาต้องเป็นผู้อำนวยการต่างๆ ให้กับครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครองทุกคน สามารถเข้าถึงการจัดการเรียนการสอนได้ในยุค New Normal สรุปคุณลักษณะและทักษะของผู้บริหารในยุค New Normal ด้านทักษะการศึกษาในยุคใหม่ที่เคลื่อนไหวอยู่ในสถานการณ์ของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และการเผชิญหน้ากับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้โลกและผู้คนต้องปรับตัวรับความเป็นจริงและชีวิตใหม่วิถีใหม่หรือ New Normal และการศึกษาที่มีการปรับตัวมีนวัตกรรมเทคโนโลยีในกระแสการสื่อสารและความก้าวหน้าในยุคใหม่เป็นตัวช่วย ดังนั้นผู้บริหารสถานศึกษาจึงจำเป็นต้องมี ห้า ทักษะในการบริหารงานในสถานศึกษาและองค์กร คือทักษะทางเทคโนโลยีและการใช้ดิจิทัล ทักษะการสื่อสาร ทักษะการบริหารจัดการองค์การ ทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาปรับปรุงสถานศึกษา มีบทบาทและอิทธิพลต่อการดำเนินงานที่จะนำพาสถานศึกษาไปสู่ความเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพสูงสุด มีความรู้และทักษะที่แข็งแกร่ง